แต่ถ้ามาผัดมันจืด
Well, I'm not a crook.
ทำไมเนี่ยถ้าทอดก็อร่อยนะครับ ลงไปเลยครับ โอ้โห นี่สุกแล้วครับผม เนี่ยอบนิดนึงก็ได้แล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่องคนบ้านนอกอีกวันนึงแล้วครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูที่คนบ้านนอกชอบกินอีกเมนูหนึ่งครับ รอติดตามกันเลยครับ เป็นเมนูอะไร แต่ก่อนยังไม่ทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคนบ้านนอกเลยนะครับ นี่ครับ นี่มีใครรู้จักไหมครับ นี่เป็นแผ่นๆอย่างนี้ครับ เนี่ยเราจะไปล้างกันนะครับผม ไปล้างกันครับ เครื่องมันจะมีอะไร แล้วก็รอติดตามกันเลยครับ ตอนนี้ก็เราล้างเสร็จแล้วครับ เนี่ย แล้วก็เราจะมาหั่นหอมแดงครับ เครื่องมันก็มีหอมแดง ก็ใส่หอมแดง เราจะมาผัดกินกันครับ มันนอกชอบมากครับ ชอบกินมาก ก็จะเยอะหอมแดงก็ชอบ ใส่ของบัวครับ นี่ครับ หั่นเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ เราจะใส่ไข่เลยครับผม ตอกไข่เรา ทำง่ายๆครับ อาหารบ้านนอก เจียวไข่กันครับ
Okay. Yeah.
แล้วก็ปรุงรสมันเลยครับ เราจะเน้นแต่ชูรสเกลือนะครับ ถ้าชอบพริกก็ใส่พริกเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่คนบ้านนอกจะไม่ใส่ครับ หอมแดงมันเริ่มสุกแล้วครับ เริ่มสุกแล้วก็เอาไข่เราลงเลยครับ นี่ครับ ไข่ เราก็ลงไปอย่างนี้ ง่ายๆ ครับ เรารอไข่เราสุกก่อนครับผม แล้วก็มาหั่นอันนี้รอเลยครับ กินดิบได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ดิบแล้วหรอกครับ แต่ถ้ามาผัดมันจืด ทำไม ถ้าทอดก็อร่อยนะครับ นี่ครับ นี่ เราก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ 20 บาทครับ ที่ซื้อมา ลงไปเลยครับ นี่ก็เราก็อบไว้แป๊บนึงครับ นี่ครับ ครับผม โอ้โห นี่สุกแล้วครับผม เนี่ย อบนิดนึงก็ได้แล้วครับ แล้วเราจะคนนอกจะตักชิมดูนะครับ
Well, I'm not a crook.
โอ้โห เรามาชิมดูกันครับ อร่อย นุ่มครับ อร่อยมาก อื้อหือ นี่ครับ ผัดเต้าหู้ครับ อร่อย มีใครเคยทำกินบ้างครับ ถ้าเคยทำกินก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ครับ ถ้ามีความถามยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ คนบ้านนอกจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ คนบ้านนอกทำอาหารบ้านๆ ครับ ไม่ใช่ว่าทำอาหารหรูหรานะครับ อยู่ตามบ้านนอกก็ทำอาหารบ้านนอกครับผม อร่อยมากครับ ถ้าชอบช่องคนบ้านนอกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ช่องคนบ้านนอกเลยนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกจะขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ